สวัสดีค่ะ กวางนะคะ คลิปในวันนี้เราจะมารีวิวพู่กันสีน้ำของ Arches ค่ะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกระดาษสีน้ำสุดเทพของยี่ห้อนี้กันดีใช่ไหมคะ ก็เป็นกระดาษที่แพงมาก แต่คุณภาพเขาก็ดีมากๆเช่นกัน แล้วพู่กันล่ะจะดีเหมือนกันไหม วันนี้เราก็จะมาทดสอบแล้วก็ลองใช้ให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ พู่กัน Arches รุ่นนี้นะคะ ชื่อ A4 Petit Gris Pur เป็นพู่กันหัวกลมทำจากขนกระรอกแท้ ด้ามนี้เราซื้อเบอร์ 6 มาค่ะ สิ่งแรกที่เรารู้สึกประทับใจก็คือปลอกเก็บหัวพู่กันค่ะ คือไอเดียดีมากเลยนะ เพราะเราค่อนข้างมีปัญหากับการที่ขนพู่กันมันแตกบ้าง หลุดบ้าง โดยเฉพาะผู้ช่วยตัวดำหน้าขาวของเราเนี่ยชอบเอาพู่กันไปแทะค่ะ ก็เปิดขึ้นออกมาแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าด้ามมันยาวๆนะ ดูยาวกว่าพู่กันยี่ห้ออื่นๆนะคะ จับถนัดอยู่นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พกไปไหนอาจจะลำบากนิดนึงค่ะ น่าจะเหมาะกับวาดอยู่บ้านมากกว่า ด้ามที่เรามีอีก3ยี่ห้อก็ยาวพอๆกันหมดเลย แต่ของ Arches เนี่ยคือยาวมาก ขนพู่กันทำจากขนกระรอกนะคะ ก็จะเหมือนด้ามนี้ของ Winsor Newton ซึ่งพู่กันที่ทำจากขนกระรอกแท้เนี่ย คุณสมบัติมันคืออุ้มน้ำได้ดี แต่คุมทิศทางยากค่ะ ขนมันจะไม่เด้งกลับเหมือนขนสังเคราะห์ อย่างอันนี้ของราฟาเอลนะคะ รุ่น Soft Aqua เป็นขนสังเคราะห์ที่เลียนแบบขนกระรอก อุ้มน้ำได้ประมาณนึง แต่คุมทิศได้ง่ายกว่า สำหรับเราเราว่าพู่กันของราฟาเอลเนี่ยเป็นพู่กันที่ไม่แพง แต่ก็คุณภาพดีระดับหนึ่งเลย เราใช้ค่อนข้างบ่อยค่ะ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะทดสอบความอุ้มน้ำค่ะ ว่าการจุ่มพู่กันครั้งหนึ่งเนี่ย อุ้มน้ำอุ้มสีได้มากน้อยแค่ไหน เส้นจะเริ่มขาดเมื่อไหร่ เราจะชอบพู่กันที่จุ่มครั้งหนึ่งแล้วลงสีได้นานๆ โดยเฉพาะลงสีหลายๆที่ที่ใช้สีเดียวกัน ไม่ต้องจุ่มสีบ่อยๆ เส้นแรกคือดีมาก สีสม่ำเสมอนะคะ ไม่แห้งไม่ขาด เส้นที่2จางลงแต่ก็ยังสม่ำเสมอเต็มพู่กัน ถ้าเป็นพู่กันขนสังเคราะห์เนี่ยเส้นน่าจะเริ่มขาดตั้งแต่แถวที่2แล้วค่ะ แถวที่3เริ่มมีขาดบ้าง โดยรวมแล้วยังถือว่าดูดีอยู่ โอเคก็สรุปว่าอุ้มน้ำได้ดีเลยนะคะ ต่อมาเราจะทดสอบเรื่องการบังคับพู่กันค่ะ ว่าบังคับยากง่ายแค่ไหน เพราะอย่างที่เราบอกขนแท้จะบังคับค่อนข้างยากหน่อย แต่ความยากก็มีหลายระดับค่ะ แล้วแต่ยี่ห้อด้วย เส้นโค้งเวลาเปลี่ยนองศาของการลากพู่กันยังมีเป๋ๆอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่เราว่าอันนี้ค่อนข้างคุมง่ายเลยนะคะ ปลายพู่กันก็สามารถวาดเส้นได้เล็กมากๆค่ะ แม้พู่กันอันนี้จะค่อนข้างเบอร์ใหญ่ ต่อมามาลองพื้นที่ใหญ่ๆดูบ้างนะคะ เราจะผสมอีกสีเข้าไปด้วย อุ้มน้ำได้เยอะมากๆเลย มาจนถึงตอนนี้สำหรับเราเราว่าเป็นพู่กันที่ใช้งานได้หลากหลายค่ะ คือสามารถใช้แค่ด้ามเดียววาดทั้งรูปก็ได้ เพราะพื้นที่ใหญ่ก็โอ เส้นเล็กก็โอ คุมทิศทางไม่ยากมาก ปัญหาหลายๆครั้งที่เราเจอคือเราชอบความอุ้มน้ำของขนแท้ แต่มันคุมยาก ถ้าจะเอาคุมง่ายก็ต้องใช้ขนสังเคราะห์ ซึ่งก็จะอุ้มน้ำได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นอันนี้เราว่าตอบโจทย์คนขี้เกียจเปลี่ยนพู่กันบ่อยๆแบบเรามาก เดี๋ยวเราจะมาลองวาดรูปจริงให้ดูกันนะคะ มาวาดท้องฟ้ากันดีกว่า คือเบอร์ที่เราซื้อมามันค่อนข้างใหญ่ค่ะ วาดพวกฉากแบบท้องฟ้าหรือวิวน่าจะดี เราต้องการความอุ้มน้ำ ความฟุ้ง มาดูกันว่าพู่กันนี้จะทำได้ดีแค่ไหน สำหรับการจุ่มครั้งเดียวลงสีได้กว้างอยู่นะคะ เอาทิชชู่แปะๆทำลายเมฆหน่อย เลเยอร์แรก โอเคเลย ประทับใจ ต่อไปจะลงสีพื้นที่ที่เล็กลงค่ะ อย่างที่เห็นตรงนี้ก็ยังมีคุมทิศยากอยู่บ้าง เพราะว่าขนมันไม่เด้งกลับ อันนี้เราพยายามใช้แค่ปลายพู่กันค่ะ เหมือนตัดเส้น ซึ่งก็ทำได้ระดับหนึ่งนะคะ คือถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนเป็นเบอร์เล็กกว่านี้น่าจะเหมาะกว่า ก็เสร็จแล้วนะคะ ท้องฟ้าที่วาดด้วยพู่กันอาเช่ขนกระรอกด้ามเดียวทั้งแผ่น ผลลัพธ์ก็คืออุ้มน้ำได้ดีเยี่ยมเลย ความฟุ้งโอเค สวย วาดพื้นที่เล็กๆพอได้ ตัดเส้นยังไม่ดีเท่าไหร่ รู้สึกว่าทิศทางแล้วก็รูปทรงที่ออกมายังไม่ได้ดั่งใจค่ะ เปลี่ยนเป็นขนสังเคราะห์สำหรับส่วนนี้น่าจะดีกว่า เพราะยังไงพื้นที่มันก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอุ้มน้ำเยอะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย